สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมปอครับวันนี้อยู่ที่ร้าน Garmin เช่นเคยครับและอยู่กับน้องกันครับสวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับจบจากพวกนาฬิกาทั้งหมดไปแล้วเรามาดูอุปกรณ์สำหรับคนที่ปั่นจักรยานบ้างดีกว่านะครับว่า Garmin มีอะไรสำหรับนักปั่นจักรยานบ้างมาไล่กันเลยน้องน้องกัน
ครับผม ชิ้นแรกเลยก็คือที่อยู่ในมือพี่ปอนี้เลยครับอ่าตัวนี้ก็คือเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่า
นี่
Bike Computer ครับหรือว่าเป็น Edge Series ของ Garmin ตัวของ Bike Computer เนี่ยหรือว่าคนไทยจะเรียกกันว่าไมล์จักรยาน
อ่าโอเค
อ่า เขามันก็จะเข้าใจง่ายก็คือเราเอาไว้ติดในตัวของตัวแฮนด์จักรยานหน้ารถจักรยานเนี่ยครับเพื่อดูค่าต่างๆเวลาที่เราปั่นจักรยานไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับระยะเวลาพวกเรื่องของ
อืม
power meter รอบขา
อืม อืม
อ่าหรือเรื่องของแผนที่ต่างๆที่ใช้ดูระหว่างที่เราปั่นจักรยานครับผมอืม
โอเคไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราปั่นความเร็วเท่าไหร่
ถูกต้องเพราะว่าต้องบอกว่าเวลาปั่นจักรยานถ้าจะต้องมาดูนาฬิกาบางครั้งมันไม่ไม่สะดวก
อันตรายด้วยนะ
อันตรายใช่ครับแล้วก็อาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเท่าตัวของพวกกลุ่มไมล์จักรยานพวกนี้ใช่ครับตอนนี้
จอใหญ่ มองเห็นชัดกว่าเยอะ
หลักๆจริงๆก็ถ้าในมือสามรุ่นนี้ก็ตัวเล็กเล็กสุดเลยครับอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็คือตัวของ
มีรุ่นไหนบ้าง ครับ
เอท หนึ่งสามศูนย์ พัท
อ่า
ก็จะเป็นหน้าจอขาวดำเป็นตัวเริ่มต้นตัวเล็กครับผมสำหรับคนที่ชอบไมล์เล็กๆแล้วก็เอาไว้จับในเรื่องของพวกระยะทางเรื่องของ
ครับผม อือฮึ
power meter ทั่วไปอาจจะยังไม่ได้ใช้
อ่าฮะ
full function มากนัก
อ่า
ครับผมแล้วก็ไล่มาต่อมาจะเป็นซีรีส์ที่เป็น
โอเค
ห้าสามศูนย์ กับ แปดสามศูนย์ แต่ว่าจะไซส์เดียวกันเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ แปดสามศูนย์ จะเป็น touch screen อ่านี่จะเห็นว่า
อันนี้แปด
อันนี้แปดจะ touch screen ได้ก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของแผนที่เรื่องของการ ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการใช้ดูนะครับ
อ่า
มันจะค่อนข้างดูได้ง่ายแล้วก็ละเอียดกว่าการใช้นาฬิกาอ่าจะเห็นว่าเราสามารถตั้งค่าได้หมดเลยครับผม
ครับ โอเค อันนี้ก็ตัวท็อปสุดเลยดิฝั่งซ้ายมือ
แล้วก็ตัวใหญ่สุดก็คือ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ พัทครับตัวนี้ก็คือไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วก็จอแสดงผลมันก็จะมีสีสันที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้มีความชัดเจนที่มากที่สุดครับผมก็คือเป็นตัวท็อปของกลุ่มนี้
อืม โอเค อ่าอันนี้ก็อยู่ที่อยู่ที่
อ่า
budget ของแต่ละคนแล้ว
ใช่ครับก็
แล้วก็อยู่ที่ความชอบแล้ว
มันก็จะมีเรื่องของกราฟิกต่างๆที่สามารถแสดงได้ละเอียดกว่าอ่า
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นไมค์จักรยานนะครับมี
ครับผม ถูกต้องครับเป็นไมล์จักรยาน
สี่รุ่น
สี่รุ่นด้วยกันหนึ่ง
สี่รุ่นรุ่นเล็กไปรุ่นใหญ่
ใช่ครับเป็นรุ่นเล็กเป็นรุ่นใหญ่
อ่านะถ้า
เลือกตามความชอบ
ตามความชอบตาม budget
อ่า
เพราะราคาก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ครับผม
<laughs> โอเคอ่ะอุปกรณ์ถัดมาของ Garmin มีอะไรอีกบ้างครับ
อุปกรณ์ถัดมาที่แนะนำอีกหนึ่งตัวครับก็คือตอนนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยสองในซีรีส์นี้ก็คือตระกูล Varia
อ่า
อ่า Varia คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักตระกูลนี้แต่จริงๆมันคือเป็นตัวไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็เรดาร์
อืม เดี๋ยว
อ่า
อันไหนไฟหน้าไฟท้าย
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังไอ้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดเลยครับที่เพิ่งวางจำหน่ายไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี้เลยนะครับก็คือเป็นไฟท้าย
โอเค
Varia เนี่ย อาร์ ซี ที เจ็ดหนึ่งห้า R ก็คือเรดาร์ C คือ Camera แล้วก็ T ก็คือ Tail Light ก็คือมีกล้องด้วย
มีกล้องด้วยเหรอ
มีไฟท้าย มีกล้องแล้วก็มีเรดาร์อ่าใช่ครับ เรดาร์ก็คือมันสามารถจับเขาเรียกว่าวัตถุที่อยู่ด้านหลัง
อ๋อจะมีรถวิ่งมาข้างหลังนี่เราจับได้เลย
ของเรา ถูกต้องใช่ครับเมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวของอุปกรณ์
อ๋อ
Garmin อย่างเช่น Ace หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน VRR
อ๋ออย่างสมมติมีเอสรุ่นนี้ที่ใหญ่สุดมันก็เชื่อมต่อกัน
ตัวนี้ อ่า มีรถเข้ามาภายในรัศมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร มันก็จะแจ้งเตือน
เออ โอ้เยี่ยมเยี่ยมแล้ว
ใช่ครับอยู่ไกลแล้วก็กล้องเนี่ยความสำคัญก็คือสามารถอัดวิดีโอไว้ได้ แล้วก็เวลาที่เกิดอุบัติเหตุมันก็จะอัดไว้ว่าแบบใครที่เป็นคนมาแบบ
อืมฮึ ใครมาชนเราโอ้เยี่ยมเลยครับ
ชนเราถูกต้องครับผม อ่าก็เป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าครับผม
อืม อันนี้ไฟหน้า
ใช่ไฟหน้ากับไฟท้าย
อันนี้มีกล้องไหมไฟหน้า
ไม่มีครับ กล้องจะมีอยู่แค่เฉพาะตัวของไฟท้าย
อ๋อแล้วไฟหน้านี้มันผูกกับไอตัวอันนี้ด้วยไหมครับ
ครับ ตั้งกับ Edge ได้ปรับความปรับค่าต่างๆ จากตัวของ Edge ตัวของไมล์จักรยานได้ครับผม
ก็คือตัวนี้เป็นตัว control หมดทุกอย่างเลย
ถูกต้องใช่ครับผม
อ่าโอเคอันนี้เป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยในการ
ใช่ครับ
ขับขี่บนท้องถนนนะครับ
อ่า
ขี่จักรยานในบ้านเราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอ่ะมีไหนบ้างครับ
Varia ครับผมอ่า อีกหนึ่งตัวครับที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับนักปั่นครับ ก็คือ power meter ครับ
นี่
อ่าตระกูลตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดของ Garmin ก็จะชื่อว่า Rally ครับ ก็จะมีตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ทั้ง
โอเค
หนึ่ง ข้างเดียวก็มีแล้วก็ สอง ข้างครับแล้วก็สามารถใช้ได้กับทั้ง
อืมฮึ
Shimano แล้วก็ Look Kit Shimano หรือ Look Kit ครับผม
แล้ว power meter นี่มันต่างกันมันมีจุดดีจุดเด่นอะไรยังไงครับทำไม
ของ Garmin ก็คืออย่างแรกเลย มันเป็นตัวที่มันเป็นบันไดจักรยานเนาะสมมุติว่าความเป็นบันไดจักรยานก็คือ
อ่า
มันทำให้เราสามารถสะดวกในการเคลื่อนย้ายครับอ่าสมมุติมีบ้านเรามีจักรยาน
อืมอืมอืม
สาม คัน
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องซื้อ power meter สาม ตัว
อ๋อ
อ่าเวลาที่เราเอาคันไหนเอาไปปั่น เราสามารถย้ายจากตัวของบันไดจักรยานไปที่อีกคันหนึ่งได้
อ๋อ
อ่ามันก็จะมีความสะดวกแล้วก็ประหยัดลงไปครับผม
โอเคโอเค
แล้วก็ พอเป็นบันไดจักรยานปุ๊บมันจะมีในเรื่องของค่าของ Garmin ก็จะมี Cycling Dynamic
อืม
ครับมันจะมองเห็นความสมดุลในการปั่นจักรยานซ้ายขวาของเรา เรื่องของ น้ำหนักที่ใส่ลงไปว่ามันอยู่ในช่วงไหนอยู่ในช่วงที่ดีหรือยังในการใส่แรงลงไปในการปั่นครับผมอ่าเป็น offset ของจักรยานครับผมก็จะมีค่า
อืม อืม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  อ่าโอเค
Cycling Dynamic แล้วก็พวก power meter ที่วัดออกมา
โอเคอธิบายขยายความให้พี่นิดหนึ่ง power เอ่อ
ได้ครับ
power meter อ่ะคือมันจะมันต่างมันมันบอกค่าอะไรเราในการฝึกซ้อมเราอะการรู้ไหม
อืม โอเค power meter ครับ คือแรงที่เรากระทำลงไปในการแบบปั่นจักรยาน
แรงที่เรากระทำลงไปในการปั่น
อืม กระทำลงไปในการปั่นจักรยาน อ่า เป็นค่าหน่วยของมันเป็นวัตต์
อ่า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 
อ่าก็คือกำลังกำลังในการที่เราทำลงไปที่จักรยานโดยตรงนะครับซึ่งข้อดีของมัน
อ่าฮะ
อ่า ปกติการซ้อมจักรยานเนี่ยเราอาจจะซ้อมด้วย heart rate
อ่าอ่า
ปั่นโซนสองโซนสาม แต่ว่า Power meter เนี่ยก็คือมันให้ค่าที่ real time กว่า อย่างเช่นปกติเวลาที่เราปั่นช้าอยู่แล้ว
เที่ยงตรงกว่า
interval ไปปั่นเร็ว
ครับ
อ่ะกว่าหัวใจจะขึ้นอ่ะบางทีมันมี delay เป็นอาจจะ สิบ ยี่สิบ วิหรือเป็นนาทีแต่ว่า
อืมอืมอืม
power meter เนี่ยก็คือ ขึ้นเดี๋ยวนั้นเลย เรารู้เลยว่าเราใช้แรงปั่นเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อ
แล้วก็ในการเรียกว่าในการซ้อมหรือในการแข่งขันเนี่ยมันเป็นค่าที่เราสามารถอ้างอิง
ครับ
มันจะมีค่าที่อ้างอิงทำให้เราแบบประมาณการแรง ก็คือคุม power ไว้
อ่าฮะ
เพื่อประมาณการแรงให้เราปั่นได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ
อืม อื
อืม
มโอ้นี่เชิงลึกมาก
ใช่ครับ จะเป็นการซ้อมจักรยานที่ต้องบอกว่ามันก็จะค่อนข้างซีเรียสขึ้นกว่า
อ่าฮะอืม
เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีละกัน บางคนก็ใช้เรื่องของ heart rate แต่บางคนก็ใช้ power meter แต่ว่าตัวของ
อ๋อ
power meter ก็จะนิยมมากขึ้นในปัจจุบันครับผม
อ๋อโอเคแล้วถ้าเกิดปกติปั่นจักรยานอย่างเดียวเนี่ยครับ
อืม ครับ
วัด heart rate ยังไงอ่ะ
วัด heart rate ต้องถ้าปั่นจักรยานต้องมีอุปกรณ์เสริมครับ ก็คือตัว heart rate strap หรือว่าเราสามารถแชร์
อ่า
heart rate broadcast heart rate จากนาฬิกาได้
เฮ้ย
อ่า
เอิ่มยังไงนะเดี๋ยวเอาอีกทีสิ
อ่า สมมุติว่าเราไม่ต้องการเราไม่ต้องการอุปกรณ์เสริม
เอาพี่ถือให้
อ่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดูแต่ว่าอันนี้มันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับนาฬิกาผมนะ
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวเราเชื่อมต่อให้เลยก็ได้
คือ คือใช้ heart rate จากตรงนี้เหรอ
ถูกต้องใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมผมก็ไม่ชอบใช้
อ๋อ
heart rate strap เหมือนกัน
เออ
เนี่ยครับก็คือมันจะมีสมมุติเราเข้ามาที่ตัวของอัตราการเต้นของหัวใจของเราครับ
นี่ใช้รุ่นอะไรปะเนี่ย
Epix ครับ
ถึงว่าจอสว่างสว่างเชีย
<laughs> ใช่ครับ แล้วก็เข้ามาปุ๊บ heart rate option
ครับ
มันจะมีตัวเลือกหนึ่งด้านล่างที่ชื่อว่า broadcast heart rate
อ๋อ
ตัวเนี้ยคือเหมือนเราสามารถแชร์ heart rate ไปที่อุปกรณ์อื่น ๆ ได้หมดเลย อ่า อย่างนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาต
ก็คือแชร์มาที่ตัวไมล์จักรยานได้เลย
ใช่ถ้ามันต่อ อ่า มาแล้ว
เออสะดวกดีนะเนี่ย
อ่า ใช่ อันนี้ก็
ไม่ต้องนี่ไง
เนี่ยครับ ตัวของ heart rate ผมก็จะเข้ามาอยู่ที่ตัวนี้แล้ว
มาปรากฏมีแล้ว
ผมก็ไม่ต้องใส่สาย heart rate ด้วย
เออ
แล้วก็ พกแค่นาฬิกา เพราะนาฬิกาเราใส่อยู่แล้วครับแล้วก็แชร์เข้ามา
ใช่
มันก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันเลย
อ่าคือถ้าคนเล่นไตรกีฬาเนี่ยก็จะมีนาฬิกาอยู่แล้วแน่ๆ
ใช่ ใช่
แต่ก็อาจจะต้องมีไมล์จักรยานด้วย
ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องมานั่งใส่ strap แล้ว
ไม่ต้องใส่ heart rate strap แล้ว เพราะว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์ของนาฬิกาในเรื่องของ
ใช้วิธีนี้เอา
heart rate อ่ะ มันแม่นยำขึ้น
อืม
จากที่ผม test มาด้วยตัวเองมันแม่นยำขึ้นค่อนข้างเยอะ
นอกเหนือจากเมื่อกี้เราพูดแล้วมีไมล์จักรยานมีไฟจักรยานแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับ power meter
มี power meter แล้วอ่ะสุดท้ายตัวนี้นิดนึงตัวใหญ่เลย
ก็คือตัวนี้ชื่อเรียกของมันก็คือ Smart Trainer ครับอ่าแบรนด์แบรนด์ก็คือ
ครับผม
Tacx ซึ่ง Garmin อ่ะซื้อซื้อตัวแบรนด์นี้เข้ามาแล้ว
อืมอืม อ๋อ
ครับผมก็
โอเคครับ
ตัวนี้ก็คือ Smart Trainer เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถใช้จำลองการปั่นอยู่กับที่อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเมืองหรือว่าบางทีหน้าฝนน่ะเราไม่สะดวกออกไปปั่นข้างนอก
อืม อืม
เราก็สามารถใช้
อืม
Smart Trainer ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามันมีซอฟต์แวร์ภายในที่ค่อนข้างฉลาดมาก
อืม
ก็วัดได้ตั้งแต่ power เรื่องของรอบขานะครับเรื่องของ
อือฮึ
speed ก็คือสามารถวัดได้จากตัวนี้หมดเลยอ่าแล้วมันยังสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันเสริมอื่นๆอย่างเช่นปัจจุบันที่นิยมกันก็คือ
อือฮึ อืม
Zwift
สวิฟอ่าโอเค
อ่าหรือว่าของ Track เองก็จะมี Track Training App
อ่า
ครับผมก็คือเป็นการจำลองปั่นในสนาม สมมุติว่าในสนามเนี่ยครับมันอธิบายง่ายคือถ้ามันมีความชัน
ครับ
สมมุติว่าในสนามเนี่ยเราปั่นขึ้นเขาเทรนเนอร์ก็จะหนักขึ้นให้
อ่า อ่า ไม่ต้องปรับเกียร์เลย
ไม่ต้องปรับเกียร์อะไรเลย
ไม่ต้องยุ่งตรงนี้เลย
ถูกต้องมันจะหนักขึ้นจำลองการปั่นให้สมจริงมากขึ้น หรือว่าเวลาลงเขาตัวนี้ก็จำลองการปั่นในเรื่องของการใส่แรงลงให้ด้วย
อ๋อ ครับ อ๋อคือพอเราลงเขามันก็จะมันมันก็จะเร็วขึ้นโดยที่เราปั่นน้อยลง
เหมือนเหมือนเหมือนเราปั่น ถูกต้อง ใช่ครับผมแล้วก็อย่างในตัวของตัวนี้ชื่อรุ่นว่า
อืม
Neo ทู ที เนี่ยจะมีฟีเจอร์เด็ดก็คือตัวของอ่า Road Feel Simulator ก็คือถ้าในตัวของ
อืม
Zwift หรือในตัวของ Track Training App เนี่ยมันเป็นพื้นผิวแบบไหนเนี่ยมันจะมีแรงสั่นสะเทือนที่แตกต่างกัน อย่างเช่นปั่นบนทางลูกรัง
อืม ครับ
ปั่นบนสะพานไม้ ปั่นบนคอนกรีตจะให้ feel ที่ต่างกัน
เราจะรู้สึกได้เหรอ
เราจะรู้สึกได้เลยมันจะมีเรื่องของการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันขึ้นมาครับผมอยากให้มาลองกันได้นะครับที่นี่
อ๋อโอ้โห มาที่สยามสแควร์วัน
ครับผม
มาลองได้เลยใช่ไหมขึ้นขี่มาคันนี้เลยนะ
ใช่มาลองได้เลยขึ้น ขึ้นขี่ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวมีโปรแกรมเปิดให้
อ่า
test ได้ครับผม
โอเคโอ้โหน่าสนใจมากนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครเป็นสายปั่นจักรยานอยากจะหาอุปกรณ์ให้ครบก็มาจบที่นี่ได้เลยนะ
อืม ชมที่นี่ได้เลยครับ
ไมค์จักรยาน power ไฟ
ครับผม
training
ขาดจักรยานอย่างเดียวที่ต้องไปซื้อที่อื่นครับผม
ถ้า ถ้ามีจักรยานขายด้วยก็
<laughs>
ไม่ก็เอาคันนี้กลับไปเลย
อ่าไม่ได้ครับตัวโชว์
นะ โอเค นะสายปั่นนะครับใครที่สนใจก็มาที่นี่ได้เอ๊ะแล้วที่
อืม
Seacon สแควร์
ซีคอนสแควร์มีเช่นเดียวกันครับ
มีครบเหมือนกัน
มีครบเหมือนกันครับสามารถเข้าไปดูได้เช่นเดียวกัน
งั้นคนที่รักการปั่นจักรยานนะครับอยากหาอุปกรณ์มีจักรยานแล้วอยากได้อุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับในการฝึกซ้อมในการออกไปปั่นข้างนอกก็แวะมาที่
อืม
Garmin by GIS
ครับผม
สาขาสยามสแควร์วันหรือที่ Seacon Square ได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้
ครับผม
เค ที ซี มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ร้านนี้ด้วยนะครับมีกระเป๋าแถมให้ด้วยนะนะขอบคุณน้องกันมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านมากนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ